สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษในเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2564 คลิปนี้นะคะก็จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งราศีเมษกับลัคนาเมษค่ะ ในส่วนของลัคนาก็ต้องใช้โปรแกรมโหราศาสตร์ไทย ในการคำนวณหาลัคนาตามเวลาเกิดนะคะ เช่นคนที่เกิดวันที่ 20 มกราตอนเที่ยงก็จะเป็นชาวราศีมังกรลัคนาเมษค่ะ ก็คลิปนี้จะใช้ไพ่ออราเคิลแล้วก็ไพ่ทาโร่ในการเปิดดวงนะคะ ก็มาเริ่มทำนายดวงกันเลยนะคะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอบูชาครูบาอาจารย์แห่งโหราศาสตร์และยิปซีขออัญเชิญญาณบารมีแม่หมอสไลดามาช่วยเปิดดวงชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษ ในเดือนกุมภาพันธ์ขอเปิดดวงชะตานะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เน้นไปเรื่องความรักความรักเป็นหลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ทีนี้เอจะใช้ไพ่ ทาโร่ชุดเทพนิยายทำนายรักเปิดดวงให้ท่านนะคะ ใช้ทั้งหมด10ใบ 1 ประตูข้ามมิติ มนุษย์หมาป่า นางไม้ ราชินีดาบ ความสิ้นหวัง ไบโพล่า หนอนหนังสือ นางฟ้าตกสวรรค์ มีคนอิจฉา เทพธิดาแห่งโชคลาภและความมั่งคั่งร่ำรวย นี่เป็นไพ่นางฟ้าโรแมนติกนะคะ นี่เป็นไพ่นางฟ้าโรแมนติกนะคะ ก็จะใช้3ใบ เทพธิดานางฟ้านะคะ เป็นไพ่เทพธิดานางฟ้า Romance Angel Getting to know each other มีเพศตรงข้ามสนใจคุณเยอะ ให้ความสนใจในตัวคุณเยอะเลยแหละ เร็วๆนี้นะคะ very soon เร็วๆนี้แหละ เร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวจะรู้เอง Soulmate Soulmate เนื้อคู่ คนที่ใช่ ราศีเมษกับลัคนาเมษเนี่ย จะเจอคนที่ใช่ในเดือนกุมภาพันธ์นะ คนที่ใช่จะมาเจอกัน คนที่ใช่จะมาเจอกันในเดือนกุมภาค่ะ จะเจอเนื้อคู่ คนที่ใช่ จะเดินทาง มาพบกัน เร็วๆนี้ เร็วๆนี้จะได้เจอคนที่ใช่ จะได้เจอคนที่ เป็นเนื้อคู่ ในทางโหราศาสตร์เนื้อคู่มีหลายแบบ ในทางจิตวิทยาหรือในทางจิตศาสตร์เนี่ย เขาก็มองว่า เนื้อคู่เนี่ย คนเราก็เวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาติ เนื้อคู่ มีเยอะค่ะ เนื้อคู่เนี่ยมีเยอะแยะมากมาย เพราะว่าคนเราอ่ะเกิดมาหลายภพหลายชาติ เพราะฉะนั้นอ่ะตัวเราอ่ะมีเนื้อคู่หลายคน สมัยเกิดเป็นผู้ชายอาจจะมีเมีย 20 คน สมัยเกิดเป็นผู้หญิง อาจจะเป็นเมียน้อยเขา สมัยเกิดเป็นเจ้าหญิงเนี่ยอาจจะมีสามีหลายคนก็ได้ นั่นก็คือว่าคนเราอ่ะมีเนื้อคู่หลายคน แต่ว่า twin flame twin flame เนี่ยมีแค่คนเดียว twin flame ก็คือหยินหยางอ่ะ ก็คือว่าในมันก่อนที่จะมีการกำเนิด ก่อนที่จะมีการกำเนิดเพศชายเพศหญิงเนี่ย ทุกอย่างอ่ะ ทุกสรรพสิ่งอ่ะ ถูกรวมเป็นก้อนเดียวกัน ทุกสรรพสิ่งถูกรวมเป็นก้อนเดียวกัน หลังจากที่มีมนุษย์กำเนิดขึ้นเนี่ย ก็จะมีการแบ่งชายและหญิง เป็นพระศิวะ พระแม่อุมา เป็น twin flame กัน เปรียบได้กับพระแม่อุมากับพระศิวะเนี่ย คือ twin flame จิตวิญญาณ ส่วนหนึ่งของพระศิวะเนี่ยได้แตกออกไปเป็นแม่อุมา มนุษย์เราก็มีจิตวิญญาณดวงเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มี twin flame เหมือนกัน ในขณะที่มันเหมือนกับว่าเป็น ทางด้านจิตวิทยาเนี่ยเอ๋ไม่ค่อยแน่ใจ เพราะว่าเอ๋ไม่เคยอ่านหนังสือทางด้านจิตวิทยา แต่เอ๋อาศัยฟังเอา ฟังพวกนักจิตวิทยาพูดบ้าง ฟังพวก coaching พูดบ้าง ฟังนักจิตวิทยาพูดบ้าง เดาเองบ้าง คิดเอาเองบ้าง สันนิษฐานเอาเองบ้าง ใช้วิจารณญาณไตร่ตรองเอาเองบ้างอะเอ๋ประเมินดูว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษเนี่ยกำลังจะได้เจอเนื้อคู่ ซึ่ง เป็นคนที่ว่าในอดีตชาติอ่ะคุณอ่ะเคยเป็นผัวเป็นเมียเขามาก่อน คุณอาจจะเจอเขาในขณะที่ว่าคุณมีลูกมีเมียแล้วก็ได้นะ สมมุติว่าคุณอ่ะมีเมียอยู่แล้วอ่ะ แต่คุณไปเจอใครบางคนน่ะที่คุณรู้สึก รัก เห็นครั้งแรกก็รัก ถูกใจ โบราณเขาว่าไว้อะเจอไม้งามตอนขวานบิ่น เจอไม้งามตอนขวานบิ่นหมายถึง เจอคนที่ถูกใจตอนที่ตัวเองมีลูกมีเมียแล้ว มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาสังคมการนอกใจคนรักขึ้นมา ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษเนี่ย คุณมีเกณฑ์จะได้เจอ soulmate ค่ะ นี่คือ soulmate นะคะ ไม่ใช่ twin flame เร็วๆนี้ very soon เร็วๆนี้คุณจะมีการตัดสินใจและจะทำตามความต้องการของคุณนะคะ เร็วๆนี้ Clearly decide what you want so that it come to you now เร็วๆนี้คุณจะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่จะทำตามความรู้สึกของตัวเอง มีคนให้ความสนใจคุณเยอะนะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนน่าสนใจ ในสายตาของเพศตรงข้ามเนี่ย คุณเป็นคนที่มีความน่าสนใจมาก แต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆอ่ะคุณผ่านความเจ็บช้ำมาเยอะ คุณอ่ะผ่านความเจ็บช้ำมาเยอะ คุณนอนร้องไห้ คุณเสียใจ คุณเศร้าโศก คุณเป็นหนอนหนังสือ คุณเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ คุณเป็นคนที่ชอบหาความรู้ คุณเป็นคนสองบุคลิกนะ ตัวคุณอ่ะเป็นคนสองบุคลิก นี่คือสองบุคลิก นั่นก็คือว่า เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรสักประมาณเนี้ยเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย เหมือนคนอาการเหมือนคนเป็นไบโพล่าไบโพล่าเขาเรียกเป็นพวกอารมณ์สองขั้วไบโพล่าคือพวกอารมณ์สองขั้วเวลามีความสุขก็สนุกสนานเริงร่าแต่เวลาเศร้าก็เศร้าหนักอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณมีอาการทางด้านไบโพล่าอยู่เหมือนกัน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าคุณอ่ะชอบจมปลักอยู่กับอดีตที่ผิดหวัง นี่เหมือนกับไพ่พระจันทร์หมุนเปรียบได้กับความเศร้าโศกที่เกิดขึ้น คุณน่ะผ่านความเจ็บช้ำมาเยอะ มันทำให้คุณไม่ค่อยจะเปิดใจ คุณไม่เปิดใจที่จะรักใคร ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจอผู้หญิงที่คุณถูกใจ ซึ่งเป็นคนที่สวยมาก คุณถูกใจเขามาก แล้วคุณก็เจอผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าที่คุณถูกใจด้วย คุณน่ะเจอคนที่คุณถูกใจ ซึ่งคุณรู้สึกเหมือนกับว่าคนบางคนเนี่ยเป็นคนที่เหมือนหลุดออกมาจากอีกโลกนึงเลย คุณอาจจะมีความรักกับคนต่างชาติ คุณอาจจะไปเจอใครบางคนที่คุณรู้สึกถูกชะตากับเขามาก คนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกรักตั้งแต่แรกเห็น มีคนอิจฉาคุณเยอะ เพราะคุณมีบุคลิกที่โดดเด่น คุณเป็นคนที่มีอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้าน คุณมีบุคลิกที่โดดเด่นในตัว มีคนอิจฉาริษยาคุณมาก นี่คือความริษยาที่เกิดขึ้น ส่วนหนึ่งนี่ก็คือเทพธิดาแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย สิ่งนี้บอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คุณเป็นคนเก่ง คุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย คุณอาจจะมีปัญหานะกับคนรอบข้าง จะมีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น คุณจะเสียใจในเรื่องความรัก มีความผิดหวังเกิดขึ้น แต่คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะว่าจริงๆคุณเนี่ย popular คุณน่ะ popular มากนะคะ มีผู้หญิงมารักคุณเยอะแยะเลย คุณเป็นคนเสน่ห์แรง คุณอาจจะมีเมีย2คน มีบ้าน2หลัง คุณอาจจะมีเมียน้อย แล้วก็มีเมียหลวง หรือคุณอาจจะคบผู้หญิง2คนพร้อมกัน สิ่งนี้หมายถึงการรักคน2คนพร้อมกันในเวลาเดียวค่ะ คุณอาจจะมีทั้งเมียน้อย เมียหลวง หรือคุณอาจจะรักผู้ชาย2คนพร้อมกันในเวลาเดียว ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะ ถูกคนรักเนี่ยบล็อกเฟซบล็อกไลน์คุณน่ะโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทมากเลยนะจนคุณน่ะไม่จริงใจให้กับใครอ่ะคุณน่ะผิดหวังในความรักมาเยอะจนคุณไม่อยากจะเปิดใจให้กับใครแต่คุณก็เปิดใจนะเพราะคุณเจอใครบางคนน่ะที่เขามีความนุ่มนวลอ่อนโยนคนคนนี้เป็นคนทำงานเก่งนิสัยเขาอ่ะคนคนนี้จะมีนิสัยเหมือนชาวราศีมังกรค่ะ แพะภูเขานี่คือหัวแพะแพะนี่คือแพะเป็นสัญลักษณ์ประจำราศีมังกรคุณอาจจะเจอใครบางคนนะที่เป็นคนที่ไม่เหมือนใครคนคนนี้เป็นคนที่ ฉลาด หน้าตาดีเป็นคนหล่อมากเป็นผู้ชายที่หล่อมากเป็นผู้หญิงที่สวยมากเป็นคนที่ฉลาด ในอดีตเนี่ยคุณผิดหวังจากความรักคุณร้องไห้ แต่ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยขอให้รู้ไว้นะคะว่าคนรักเก่าอ่ะจะมาขอคืนดีคนรักเก่าจะมาง้อขอคืนดีด้วยส่วนไพ่ใบแรกของคุณนี้นั่นก็คือไพ่ใบนี้คือสาวทอผ้านั่นก็แปลว่าสาวทอผ้าในที่นี้ก็คือว่าคือคุณน่ะไม่อยากสนใจอะไรในเรื่องความรักแล้วคุณก็ปล่อยเวลาให้มันผ่านไปเรื่อยๆอ่ะความรักของคุณมันก็เหมือนการทอผ้าผืนหนึ่งคุณไม่อยากเร่งรีบในเรื่องความรักคุณคือคุณน่ะไม่ต้องการที่จะเร่งรีบในเรื่องความรักคือคุณก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆอ่ะฉันจะปล่อยของฉันไปเรื่อยๆเธอจะทำไมฉัน คือฉันน่ะจะปล่อยความรักของฉันไปเรื่อยๆเพราะฉันน่ะเจ็บมาก ฉันน่ะ รู้ว่าฉันไม่ดี ฉันรู้ว่าฉันไม่ดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันเนี้ย ฉันก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน ทำไมคุณต้องรักคนสองคนพร้อมกันน่ะเหรอ มันก็เป็นตามดวงด้วยนะ บางทีอ่ะเลิกกับคนเก่าไป แล้วก็ไปเจอคนใหม่ ช่วงที่คบกับคนใหม่ คุณก็ดันมีปัญหาที่ว่าแฟนเก่ามาง้อ ได้หัวข้อคลิปแล้วนะคะ รักทั้งคู่ รักทั้งคู่ นู้นก็เมีย นี่ก็เมีย คนนั้นก็ผัว คนนี้ก็ผัว คนนั้นก็เมีย คนนี้ก็เมีย นี่ก็รัก คนนั้นก็รัก อะไรแบบนี้ รักไปหมดเลย ก็คือว่า คือชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษเนี่ยจะเป็นประเภทแบบ รักคนสองคนพร้อมกันในเวลาเดียว ในบางคนเนี่ยก็มีเมียสองคน ในบางคนก็มีผัวสองคน ในบางคนก็อาจจะแบบชอบผู้ชายสองคน ในบางคนก็คือแอบรักผู้ชายสองคนพร้อมกัน ในบางคนก็แบบ เหมือนจะมีคนสองคน ในลักษณะของสาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยอาจจะมีคนสองคนเนี่ยเข้ามาพร้อมกัน ลุย ลุย คุณรู้ว่าคนสองคนนี้เป็นโซเมทคุณอะ คุณอาจจะเคยเกิดเป็นผู้ชายแล้วก็มีเมีย5คน แล้วคุณก็ไปเจอโซเมทของคุณ ในขณะที่คุณมีภรรยาแล้ว เหมือนกับว่าคุณอาจจะแต่งงานมีเมียแล้ว แต่คุณก็ไปเจอใครบางคนน่ะ ที่คุณรู้สึกรักเขา รู้สึกผูกพัน รู้สึกแบบ รู้สึกเลิกรักไม่ได้อะไรสักอย่าง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นที่คุณน่ะไม่ต้องการที่จะเสียคนทั้งคู่ไป เพราะคุณก็รู้สึกรักเขาทั้งคู่ คุณก็รู้สึกรักเขาทั้งคู่ ในอดีตที่ผ่านมา คุณน่ะเจ็บใจนะ ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่โดนแฟนสวมเขา คุณอาจจะเคยมีเมียแล้วเมียคุณน่ะมีชู้ คุณอาจจะเคยมีสามีแต่แฟนคุณน่ะทรยศมันไปมีเมียน้อย เนี่ยคือโดนทรยศหักหลัง คุณรู้สึกได้ว่าใครบางคนเนี่ยเหมือนผูกพันกันมาจากอดีตชาติ คุณเป็นคนที่มีบุคลิกโดดเด่น ทำให้คนเนี่ยอิจฉาคุณ มีคนอิจฉาคุณเพราะคุณมีบุคลิกที่โดดเด่น คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความมั่นใจในตัวเอง และที่สำคัญเนี่ยคุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองอย่างเหลือล้นอ่ะ สิ่งนี้มันทำให้เพศตรงข้ามเนี่ย เขาชอบเขาสนใจ แต่บางครั้งเนี่ยคุณก็เกลี้ยกล่อมโมโหร้ายอ่ะเป็นมังกรไฟอ่ะพ่นไฟได้ คุณเป็นคนที่มีความลึกซึ้งทางด้านอารมณ์นะ ในอดีตเนี่ยคุณน่ะชอบจมปักกับความรักที่เจ็บช้ำอ่ะ มีคนน่ะมาชอบคุณเยอะมาก มีผู้หญิงดีๆมารักคุณ มีผู้ชายดีๆอ่ะมารักคุณน่ะ แต่คุณยังจมปลักอยู่กับอดีตรักอันผิดหวัง หากคุณต้องการให้คนรักเก่าคืนกลับมาในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้ ก็มีดวงที่แฟนเก่าจะกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ